หลังจากตอนนี้นะคะผ่านมาสองอาทิตย์นะคะ บอกเลยว่าชอบมากๆนะคะ ปากเนี่ยดูสวยนะคะ รับกับหน้ามากๆบอกเลยว่าหน้าเปลี่ยนไปเลยค่ะ จะแต่งหน้าหรือทาลิปเนี่ยก็สวยมากขึ้นนะคะ ที่สำคัญคือหน้าดูไม่เหวี่ยงอีกต่อไปแล้วค่ะ สวยถูกใจแน่นอนค่ะ
สำหรับการฉีดนะคะร่องแก้มของสุกัสสองข้างเลย จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าร่องแก้มคือแบบหายไปเลยค่ะ มันจะแบบฟูฟ่องแล้วตอนนี้ก็จะดูหน้าเด็กลงนะคะ คือคุณหมอเนี่ยฉีดให้ไม่เจ็บเลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองมาลองดูนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องรอยของร่องแก้มนะคะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะ ทั้งหมดสองด้านค่ะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าร่องใต้ตานะคะ ที่ตอนแรกบุ๋มลงไปเนี่ย ตอนนี้มันเติมเต็มขึ้นมามากเลยค่ะ แล้วก็บอกลาแพนด้าได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ใต้ตาไม่ดำไม่คล้ำอีกต่อไปแล้วค่ะ นี่นะคะ พอฉีดเสร็จนะคะ ก็จะไม่มีรอยอะไรเลยเนี่ย สามารถออกไปเที่ยวเล่นได้ต่อเลยค่ะ
คือฟิลเลอร์เนี่ย เดี๋ยวมันจะเซ็ตตัวดีที่สุดก็คือหลังสอง week นะคะ เพราะงั้นเดี๋ยว รอดูกันไปก่อน ตอนนี้ก็รู้สึกได้เลยว่าเออมันแบบมันมันปึ้งขึ้นทันทีคือรอยคล้ำมันก็เลยแบบดูจางลงนะคะ เดี๋ยวมีเทียบรูป before after ให้ดู
เป็นครั้งแรกที่รู้สึกประทับใจมาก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  มากแบบอยากให้เขียนตัวใหญ่ๆมากมากมากคือแคทผ่านมาเยอะแล้วอ่ะแล้วแคทคือที่ผ่านมาก็ไม่ประทับใจเท่านี้เลยคือแคทอะชอบเนี่ย ที่ที่ชอบมากที่สุดเลยนะคะก็คือเป็นคางคุณหมอปั้นคางได้สวยสวยมากที่สำคัญคือไม่เจ็บใครที่แบบเออกลัวเข็มกลัวอะไรเงี้ยเหมือนคือกลัวกลัวเข็มมากจริงๆ
ค่ะ ตอนนี้จอยก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จอยก็จะฉีดเพิ่งฉีดเอ่อที่ลดใต้ตาดำอะค่ะ แล้วก็มีเติมฟิลเลอร์ให้มันดูสดใสขึ้น
นี่นะคะก็เป็นหลังฉีดทันทีนะคะ ทุกคนก็ข้างนี้นะคะ ฉีดแล้วข้างนี้ยังไม่ได้ฉีดนะคะ ก็เห็นได้ชัดเลยว่าข้างนี้เนี่ยจะมีความฟูกว่าเนาะแล้วก็ข้างนี้ก็ยังแบบว่าโหลๆอยู่นะคะ ทุกคนอันนี้นะคะก็ฉีดแล้วทั้งสองข้างนะทุกคนก็เห็นได้เลยว่าแบบมันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ จากตอนแรกเนี่ยที่เราฉีดไปเนาะก็คือตามันจะดูแบบฟูขึ้นนะคะ จากที่ดำๆเนี่ยก็จะดูแบบสว่างขึ้นนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ทุกคนไม่เจ็บเลยค่ะ แบบไม่เจ็บเลยจริงๆเนาะเพราะว่าทางคลินิกเนี่ยก็จะมีการแปะยาชาให้นะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยที่รู้สึกว่าเออมันนานเกินไปก็อาจจะฉีดยาชาก็ได้ค่ะ แนะนำให้ทุกคนนะคะที่มีปัญหาใต้ตาคล้ำหรือว่ามีริ้วรอยใต้ตาแบบชมเนี่ยมาลองฉีดฟิลเลอร์ที่ The Clover Clinic ดูนะคะ ก็ ประทับใจค่ะ
ฮัลโหลนี่นะคะก็จะมาอัปเดตนะคะหนึ่งอาทิตย์แล้วที่ไปฉีดฟิลเลอร์ใต้ตามานะคะ ก็ให้ดูใกล้ๆเลยดีกว่านะคะ รู้สึกว่าเอ่อร่องรอยๆที่เป็นเส้นๆใต้ตานะคะ หายลงไปเยอะเลย แล้วก็รอยคล้ำใต้ตาเนี่ยจางลงไปเยอะมากๆเลยค่ะ พวกรอยลึกใต้ตานะคะ ตรงเนี้ยเพราะว่าพักผ่อนน้อยเนี่ยเออมันก็ดูฟูขึ้นนะคะ คุณหมอก็แนะนำให้หลังฉีดนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ พวกฟิลเลอร์เนี่ยมันจะได้ฟูๆนะคะ แล้วก็ทำให้เอ่อประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ
นี้อ่ะข้างนี้ยังโทรมๆอยู่เห็นไหมคะ ก็จะมีความแบบลึกเนาะแล้วก็หน้าไม่ยก อันนี้คือเราเป็นฉีดเหมือนนิดเอ่อตรงบริเวณแก้มเนาะแล้วก็ฉีดยกหน้าขึ้นนะคะเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งอ่ะอีกข้างหนึ่งนะคะปึ๊บ อ่า เห็นไหมเห็นไหมมาเทียบข้างเนาะข้างนี้ก็จะดูทำไมคะร่องแก้มดูยกขึ้น ตรงช่วงนี้อ่านะดูยกขึ้นหน้าดูเด็กขึ้น ดู lifting ขึ้นนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็ฉีดไปแล้วข้างหนึ่งนะคะ จะเห็นเลยว่าข้างนี้จะดูเต็มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ แล้วข้างนี้ก็จะดูแห้งๆกว่าค่ะ คือฉีดแล้วเห็นผลเลยนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บเลย